สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกท่านนะครับ โอ้โห นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ทนายฟาง ทนายของตาจ้อยนะครับ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวชี้แจงแล้วนะครับ กรณีที่ไม่ให้ตาจ้อยเนี่ยไปเลิงนกทาในวันที่ สามสิบ นะครับ เพราะว่าเกรงจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะครับ โดยจะใช้ช่องทางกฎหมายแทนนะครับ อย่างผู้มีปัญญาชนนะครับ ทำกันนะครับ ใช้ช่องทางกฎหมายดีที่สุดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โดยทนายฟางก็ได้ชี้แจงมาทั้งหมด เก้า ประเด็นนะครับ เรียกได้ว่าละเอียดยิบเลยนะครับ สมแล้วที่เป็นทนายเก่งนะครับ เก็บทุกเม็ดทุกรายละเอียดนะครับ นี่แหละครับ เขาเรียกว่าทนายมืออาชีพนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ประเด็นที่น่าสนใจที่สุดของบรรดา เอฟ ซี นะครับ ก็คือข้อที่แปดนี่แหละครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่า ตบนางบัวบานนี่ นะครับ กลางสี่แยกไฟแดงเลยก็ว่าได้นะครับ จิกหัวมาตบกลางสี่แยกไฟแดงเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เป็นข้อที่แปดที่บรรดา เอฟ ซี ของตาจ้อยนี่ชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยนะครับ ข้อที่แปดนี่นะครับ เขียนว่านะครับ การอ้างว่าที่ดินเป็นของบรรพบุรุษไม่เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง เรื่องการขายที่ดินของบรรพบุรุษ ให้กับสามี ผัวหรือพ่อของลูก การขอบคุณบรรพบุรุษที่ทำให้ตนเองมีที่ดินไม่เปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริง ที่ตนไม่สามารถรักษาที่ดินแปลงนี้เอาไว้ได้นะครับ จนต้องขายออกไปยังบุคคลอื่น หรือที่เรียกว่าขายมรดกกิน และการขายมรดก ก็เกิดขึ้นโดยทั่วไปนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน หากรักและขอบคุณบรรพบุรุษจริง ทำไมรักษาที่ดินที่บรรพบุรุษมอบให้ ไว้ไม่ได้ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ผู้ชายคนหนึ่งซื้อที่ดินมาเพราะหวังว่า จะใช้ชีวิตร่วมกันจนแก่เฒ่านะครับ แต่เพราะความต้องการนอกใจแล้วเกิดปัญหา และที่แปลกกว่านั้นคือส่วนใหญ่ผู้ชายนอกใจผู้หญิง เขาช่วยกันสร้างมาช่วยกันทำคอนเทนต์มา ต่างช่วยกันในสิ่งที่อีกฝ่ายขาด กลับหาความชอบธรรม ของการกระทำของตนเอง เขาเรียกว่าเห็นแก่ตัวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ไม่มีความชอบธรรมใดจะอ้างจากการนอกใจ ใครคือคนที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน เรียกได้ว่า ทำเอานางบัวบานนี่ถึงกับสะอึกเลยนะครับ ถึงพฤติกรรมของตนเอง ด้วยการประพฤตินอกใจสามี ไปมีสัมพันธ์กับชายอื่น ที่ไม่ใช่สามีของตนเองนั่นนะครับ เป็นการกระทำผิดของตนเองแท้ๆ นี่แหละครับ คือต้นเหตุของปัญหา นะครับทำให้บ้านแตกสลายขาดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านความผิดของตัวเองนี่มองไม่เห็นนะครับ ได้แต่โยนขี้ให้กับคนอื่น เอาดีใส่ตัวนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน จึงไม่แปลกนะครับว่าทำไมสังคมถึงได้ก่นด่ากันมาเป็นปีๆนะครับเพราะตัวเองนั้นนะครับทำชั่วเองแต่มองไม่เห็น นะครับมองไม่เห็นชั่วนั้นเขาเรียกว่ามึนและก็เห็นแก่ตัวนะครับอยากได้ของคนอื่นฟรีๆอย่างนั้นแหละนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน และล่าสุดนางป้าหัวเขียวก็ได้ออกมายอมรับแล้วนะครับ ถึงสาเหตุที่บล็อกพ่อของหลานๆนะครับก็เพราะว่าพ่อของหลานๆนี่ได้ขายที่ดินมรดกโคตรเหง้าของตนเองนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน มันน่าไม่อายจริงๆนะครับคนกลุ่มนี้คนพวกนี้ นะครับขายให้เขาไปแล้วและยังมาแอบอ้างว่าเป็นมรดกโคตรเหง้าของตัวเองได้อย่างไรนะครับนี่แหละครับความโลภไม่ลืมหูลืมตา ลืมไปว่าได้ขายให้คนอื่นไปแล้วนะครับขายให้คนอื่นไปแล้วมันก็เป็นของคนอื่นนะครับ จะมาเป็นมรดกโคตรเหง้าของตนเองได้อย่างไรนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเกิดมาเพิ่งเคยเจอเคยเจอสองคนพี่น้อง นี่แหละครับโคตรมึนเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน โชคดีแล้วที่ตาจ้อยได้หลุดพ้นออกมาจากคนพวกนี้นะครับไม่อย่างนั้นจะโดนสูบไม่เหลืออะไรสักอย่างเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเราไปอ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตกันนะครับที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาในโพสต์นี้ของทนายฟางนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านโดยคอมเมนต์แรกบอกว่าชัดเจนทุกประโยคนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าข้อแปดเหมือนลากมาตบกลางสาธารณะแล้วตอกย้ำดังๆว่ามึงนอกใจผัวก่อน อย่าได้ลืมข้อนี้เด็ดขาดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าละเอียดยิบทุกประเด็นแม้แต่ข้อบางข้อที่ทางโจทก์แจ้งจุดเริ่มต้นของการขายและแยกทาง ถ้าทางศาลขอดูหลักฐานเชื่อว่าทางโจทก์หลักฐานแน่นชัวร์ป๊าดอ่านแล้วขนลุกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เต็มสิบให้ร้อยค่านะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าขายที่ดินแล้วมาเรียกร้องคืนด้วยเหตุผลที่ว่าที่ดินบรรพบุรุษวงการอสังหาริมทรัพย์ ได้สะเทือนแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงมันดูตลกมากขายแล้วก็คือขายจะเป็นที่ดินตั้งแต่โคตรพ่อโคตรแม่ใครมันก็ไม่เกี่ยวเพราะขายไปแล้ว มันก็ต้องเป็นของคนซื้อนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านไม่งั้นเขาขายที่ทางกันอยากได้คืนก็อ้างว่าที่ดินบรรพบุรุษแล้วเอาคืนได้งี้หรืออยากได้คืนก็ซื้อค่ะมันเป็นข้ออ้างที่ดูโง่ที่สุดเลยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านั่นสิฟ้องเอาคืนกันทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงถ้าเรียกคืนได้คนอื่นๆก็ต้องทำได้วุ่นวายแน่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าจริงต้องเอาเงินมาซื้อคืนนะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าชัดเจนทุกข้อค่ะจดหมายฉบับนี้นะครับคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมเป็นทนายชั้นเลิศครบทุกข้อกฎหมายและข้อเท็จจริงและความสุขุมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถูกต้องทั้งทางกฎหมายและศีลธรรมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองน้องบิ๊กและขอให้หลุดพ้นวิบากกรรมครั้งนี้โดยเร็วด้วยเถิดนะครับ เอ เอฟ ซี ส่วนใหญ่ก็คอมเมนต์เข้ามา ให้กำลังใจแล้วก็ชื่นชมทนายฟางกันเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ ให้รายละเอียดนี่ยิบเลยนะครับใส่ใจทุกเม็ดนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคุณทนายเก็บทุกช็อตช้าแต่ชัวร์อะไรที่อยากเห็นอาจจะไปเปิดในชั้นศาลนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่านคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเต็มสิบไม่หักนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอ่านจนจบชัดเจนทุกข้อค่ะมีแต่คนหน้ามึนเท่านั้นที่อ่านแล้วยังทำนิ่งเฉยขอให้คุณทนายกับตาจ้อยชนะทุกคดีนะคะเพราะความจริงก็คือความจริงค่ะนะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าฉันผู้อ่านจนครบทุกบรรทัดเข้าใจละแต่นางปึกฮ่าฮ่าฮ่านะครับ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าข้อแปดชอบมากเป็นกำลังใจให้นะคะทีมทนายและพยบนะครับอันนี้ก็เป็นบรรดาชาวเน็ตต่างๆที่แสดงความคิดเห็นกันเข้ามา ในโพสต์นี้ของทนายฟางนะครับ ทนายอาริยาทนายความนะครับ เอ เอฟ ซี ทุกท่าน